กีฬาเซปักตะกรอ้อเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมาช้านานแล้วเป็นกีฬาที่สนุกสนานตื่นเต้นท้าทายเล่นได้ทุกเพศทุกวัยในการเล่นเกมกีฬาชนิดนี้ต้องอาศัยทักษะความคล่องตัวปฏิพานไหวพลิบและการเป็นทีมเวิร์กที่ดีจึงจะสามารถเป็นฝ่ายมีชัยในการแข่งขันผู้ที่จะเล่นเซปักตะกร้อนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงเพราะเป็นเกมกีฬาที่ใช้พละงกำลังสูง เนื่องจากกีฬาเซปักตะกร้อเป็นเกมกีฬาที่ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาเซปักตะกร้อถือกำเนิดขึ้นจากการร่วมกันพิจารณาของไทยมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์และลาวในการแข่งขันกีฬาคาบสมุทรเอเชียอาคเนย์เมื่อวันที่19ทธันวาคมพุทธศักราชส5 0 8โดยใช้คำว่าเซปักในภาษามาเลอินโดและสิงคโปร์ซึ่งแปลว่าเตะ และคำว่าตะกร้อในภาษาไทยหรือกระต้อในภาษาลาวซึ่งหมายถึงลูกบอลหวายมารวมกันจนเป็นเซปักตะกร้อในที่สุดและสมาพันธ์ตะกร้ออาเซียนก็ถือกำเนิดขึ้นในปีเดียวกันต่อมาในปีพุทธศักราช2531ได้ตั้งสมาพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติเพื่อขยายตัวรองรับชาติสมาชิกนอกเหนืออาเซียน